นายกองค์การบริหารส่วนตำบลร่องกวาง ในนามผู้จัดงานประเพณีลอยกระทง ประจำปี สองห้าหกห้า ขอขอบคุณท่านนายอำเภอร่องกวางเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาเป็นเกียรติ มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลร่องกวางได้จัดกิจกรรมงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรม ท้องถิ่นแบบล้านนา ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพื่ออนุรักษ์ ศิลปะ วัฒนธรรมประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่นและส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ ได้มีความรักความสามัคคีในการร่วมกิจกรรม สืบสานประเพณีให้คงอยู่สืบไปในการกิจกรรม ประกอบด้วยกิจกรรมการทำบุญตักบาตรพิธีขอขมาพระแม่คงคาพิธีบวงสรวงพญานาคและ ผู้เข้าร่วมพิธีในการลอยกระทงร่วมกันเพื่อเป็นการขอขมาพระแม่คงคา กิจกรรมซุ้มนิทรรศการและซุ้มประดิษฐ์กระทง วัสดุทำจากธรรมชาติ กิจกรรมประกวดหนูน้อยนพมาศและกิจกรรมการแข่งขันกีฬาทางน้ำเช่น การแข่งขันไต่เชือกข้ามน้ำ การแข่งขันพายเรือท้องแบนการแข่งขันกระบะปูน การแข่งขันจักรยานน้ำและชมการแสดงดนตรีความบันเทิงผู้ร่วมงาน และในการจัดงานในครั้งนี้ได้รับ ความร่วมมือเป็นอย่างยิ่ง จากหน่วยงานเกี่ยวข้องพี่น้องประชาชนตำบลร่องกวางโดยเฉพาะหมู่ห้า และหมู่สิบสอง ในพื้นที่ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ในการกิจกรรมประเพณีครั้งนี้เป็นอย่างดีบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอร่องกวางประธานในพิธีได้กล่าว งานเปิดพิธีลอยกระทง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเรียนเชิญครับ
ครับท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลร้องกวางครับท่านปลัดอาวุโส ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านคณะผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนตำบลร้องกวาง ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ นะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับรวมทั้งท่านผู้มีเกียรตินะครับที่เคารพทุกท่านนะครับ ครับผมสมเกียรติอาจสังนายอำเภอร้องกวางครับก็วันนี้ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเกียรติจากทาง องค์การบริหารส่วนตำบลร้องกวางนะครับได้เชิญมา เป็นประธานในพิธีเปิด งานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้ นะครับซึ่ง ทางองค์การบริหารส่วนตำบลร้องฟางกับพี่น้องประชาชน ตำบลร้องฟางนะครับได้จัด ขึ้นมาในวันนี้นะครับซึ่ง ก็ต้องขอชื่นชม นะครับ กับองค์การบริหารส่วนตำบลร้องฟางนะครับและก็พี่น้องประชาชนของตำบลร้องฟาง นะครับที่ เห็นความสำคัญถึงประเพณีอันเก่าแก่ของคนไทยนะครับซึ่งสืบทอดกันมานาน นะครับแล้วก็ได้มีการสืบสานนะครับ จนทำให้เกิดเป็น กิจกรรมงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้นะครับซึ่งจากการกล่าวรายงานของท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลร้องฟางนะครับก็จะเห็นว่า ในกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะครับจะต้องได้รับความร่วมมือจาก ทุกภาคส่วน นะครับโดยเฉพาะยิ่งของพี่น้องประชาชน นะครับที่ ได้ร่วมแรงร่วมใจนะครับที่จะทำให้เกิดกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วก็ จะทำให้ในมีในเรื่องของนักท่องเที่ยวหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยนะครับได้เดินทางเข้ามารับชม นะครับก็จะเกิดความสุขอย่างแท้จริงแล้วก็จะเป็นการ มีกิจกรรมการแข่งขันกีฬาทางน้ำเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการผ่อนคลาย นะหลังจากที่เราเจอสถานการณ์โควิดมากัน สองสาม ปีเนี่ยนะครับในในปีนี้สถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยนะครับเราก็มีการ จัดกิจกรรมขึ้นมาเนี่ยนะครับก็พี่น้องประชาชน นะครับที่ได้มาร่วมนะมาร่วมแข่งขันก็ดีมารับชมก็ดี นะครับก็จะได้มีการผ่อนคลายนะครับ แล้วก็รวมทั้งจะเป็นเรื่องการช่วยกันสืบสานนะครับอนุรักษ์ประเพณีที่ดีงามของชาติไทยเรา นะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณ นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลร้องฟางโดยการนำของท่านนายกนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลร้องฟางนะครับ แล้วก็คณะพร้อมกับทีมงานทุกท่าน รวมทั้งขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน นะครับโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องประชาชน นะครับของตำบลร้องฟางนะครับหรือตำบลใกล้เคียงที่ได้เข้ามาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็ขอให้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับได้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ที่ตั้งไว้แต่สิ่ง ที่ฝากนิดนึงนะครับก็คือในเรื่องของการแข่งขันกีฬาทางน้ำอะไรก็ตามเนี่ยนะครับเราก็ต้องคงต้องมีมาตรการในเรื่องการดูแลความปลอดภัย นะครับในเรื่องของทางน้ำ นะครับให้ให้รอบคอบให้รัดกุมนะครับเพราะว่าเรา เราอยากให้การจัดกิจกรรมเนี่ยเป็นไป มีแต่ความสุขนะครับไม่อยากให้มีเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่ไม่ ไม่เหมาะไม่ควรเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องฝากนะครับฝากทางทีมผู้จัดนะดูเรื่องของความปลอดภัย นะครับรวมทั้งน้องๆหนูๆและที่จะลงไปลอยกระทงอะไรต่างๆด้วย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเราจะได้ ลอยกระทงกันอย่างมีความสุขในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับบัดนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้ครับ
ปรบมือเจ้าเจ้า
เจ้าในโอกาสนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอร่องกวางนะเจ้าตีได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในครั้งนี้นะเจ้าแล้วก็ขอเรียนเชิญ ถ่ายรูปร่วมกันสักครั้งนะเจ้าเนาะ
เจ้าท่านนายอำเภอนะเจ้าท่านหัวหน้าส่วนราชการนะเจ้าท่านคณะผู้บริหารนะเจ้าองค์การบริหารสถาน ส่วนตำบลร่องกวางนะเจ้าได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกในงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าเรียนเชิญเจ้า เจ้าก็ขอบคุณก็ขอบพระคุณนะเจ้าท่านนายอำเภอร่องกวางนะเจ้าท่านนายกกิ่งกาชาดนะเจ้าท่านหัวหน้าส่วนราชการนะเจ้าท่านคณะผู้บริหารท่านสมาชิกสภานะเจ้าองค์การบริหารส่วนตำบลร่องกวางนะเจ้า เจ้าเดี๋ยวสักครู่นะเจ้าเขาจะเข้าสู่ในการประกวดหนูน้อยนพมาศนะเจ้างานประจำงานลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของเขานะเจ้าซึ่ง วันนี้นะเจ้าภาคเจ้านี่เขาก็จัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลร่องกวางนะเจ้าแล้วก็เดี๋ยวช่วงตอนเย็นนะเจ้าตั้งแต่ห้าโมงแลงเป็นต้นไปนะเจ้าก็จะเป็นความรับผิดชอบของทางเทศบาลตำบลร่องกวางนะเจ้าซึ่งก็จะมีกิจกรรมการแสดงของน้องๆเนาะบนเวทีนะเจ้าแล้วก็จะมีการประกวดหนูน้อยนพมาศนะเจ้าเออพระใจสมมาตเจ้า <laughs> ประกวดนางนพมาศนะเจ้านางนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจัดโดยเทศบาลตำบลร่องกวางนะเจ้าแล้วก็จะมีผู้ร่วมประกวดเนาะในส่วนของเทศบาลการมีตำบลร่องเข็มร่องกวางทุ่งศรีนะเจ้าซึ่งเป็นเขตรับผิดชอบของ เทศบาลตำบลร่องกวางนะเจ้า เจ้า
เจ้าสำหรับในวันนี้นะเจ้าก็จะมีหมู่บ้านที่ทรงหนูน้อยนพมาศเข้าร่วมประกวดเนี่ยสิบสองหมู่บ้านนะเจ้าจากสิบสามหมู่บ้านนะเจ้าก็จะมีหลักเกณฑ์ในการตัดสินนะเจ้าประกอบด้วยความน่ารักความสวยงามความประทับใจในบุคลิกภาพสิบคะแนน กิริยามารยาทท่วงท่าในการตัดสินใจและความมั่นใจสิบคะแนนการแต่งกายถูกต้องตามกติกาสิบคะแนนและการตอบคำถามแสดงไหวพริบต่อกรรมการอีกยี่สิบคะแนนเจ้า
เจ้าสำหรับรางวัลการประกวดนะเจ้าก็ผู้ที่ได้รับรางวัลนะเจ้ารับรางวัลชนะเลิศก็จะได้รับเงินรางวัลเนาะอ่าพร้อม อ่าสายสะพายนะเจ้าแล้วก็ มงกุฎนะเจ้าแล้วได้เงินรางวัลแบบ สองพันห้าร้อย บาทนะเจ้าแล้วก็ผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะเจ้าก็จะได้รับเงินรางวัลพร้อมของขวัญนะเจ้าเนาะ เจ้าเป็นเงินยูโร สองพัน บาทนะเจ้า สำหรับรองชนะเลิศอันดับสองก็จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อม พร้อมของรางวัลนะเจ้าแล้วก็ผู้ได้รับรางวัลชมเชยเนาะก็จะได้
แปดร้อยบาทเจ้า อ่าต่อไปนะเจ้า ก็จะเป็นการ แนะนำ <laughs> คณะกรรมการนะเจ้าในการประกวดหนูน้อยนพมาศในวันนี้นะเจ้าทางอบต.ร่องกวางเนี่ยเป็นก็ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณครูโรงเรียนบ้านร่องกวางจากที่มาคมและคุณครูโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลร่องกวางนะเจ้าได้ให้เกียรติมาเป็นกรรมการในการตัดสินหนูน้อยนพมาศในวันนี้นะเจ้าก็ขออนุญาตแนะนำท่านคณะกรรมการเลยนะเจ้าท่านแรกนะเจ้าคุณครูสุกัญญาอุทังการตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษจากโรงเรียนบ้านร่องกวางจากที่มาคมเจ้า
คณะกรรมการก่อนนะเจ้า
เจ้าท่านที่สองนะเจ้าคุณครูจารุวรรณชัยวิเศษตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษจากโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลร่องกวางเจ้า และท่านที่สามคุณครูเสน่ห์น้อยขันครูคอสอนหนึ่งจากโรงเรียนบ้านร่องกวางจากที่มาคมเจ้า
เจ้า น้องยุ้ยเจ้าแต่กี้ปีอ้อลืมแนะนำอ่าหัวหน้าส่วนราชการเนาะที่มารวมได้แห่งสองท่านนะเจ้าก็จะมีท่านปินทเนศนะเจ้าเนาะแก้วลุงฟ้าท่านปโสนะเจ้าในมาเจ้าก็ได้มาร่วมงานพิธีพิธีของเราในวันนี้นะเจ้าแล้วก็
เจ้า
ท่านอนุพงษ์โคปั้นนะเจ้าท่านปลัดอำเภอร่องกวางนะเจ้าเจ้าอันนี้กับปอต้นเนาะรับผิดชอบในส่วนของงานป้องกันนะเจ้าเนาะในส่วนของอำเภอเจ้า
เจ้า เจ้า
เจ้าสำหรับขั้นตอนการประกวดนะเจ้าหนูน้อยนพมาศในวันนี้นะเจ้าอ่าเขาก็จะขั้นรอบแรกเนาะหนูน้อยพมาศนะเจ้าก็จะเดินโชว์นะเจ้าพ่อมถือกระทงเนาะมาวางไว้ตั้งนี้นะเจ้าโตโต้ที่ทั้งคณะกรรมการจะเตรียมไว้นะเจ้าเนาะเสร็จแล้วก็เดินโชว์ครบทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะจัดเก้าอี้นะเจ้าจัดเก้าอี้ให้น้องๆได้นั่งบนเวทีนี่นะเจ้าอ่าแล้วก็เขาก็จะห้องน้องๆเนาะรายงานอ่ามาแนะนำตัวเนาะแสดงความสามารถทีละคนนะเจ้า อ่าแล้วหลังจากนั้น เขาก็จะ ประกาศนะเจ้าเนาะ